Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาเฉลยเลขท้าย สาม ตัว ไอ ดี แจกฟรี หก ไอคอนครับ ลงคลิปไปเมื่อ เจ็ด วันที่ผ่านมาสัปหนึ่งสัปดาห์แล้วนะครับ ตอนนี้ล่าสุดมีคนตอบถูกแล้วนะครับ และคำตอบที่ถูกต้องคือ ศูนย์ ห้า สี่ ครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่ร่วมกิจกรรมกับ FORFUN Channel นะครับ แล้วก็เดือนถัดไปจะมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกแน่นอนครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่อยากจะฝากผมแจก ไอ ดี นะครับ มี ไอ ดี ลองแล้วไม่ค่อยได้ใช้ ติดต่อได้ครับที่เพจ pes thai by forfun channel ครับ ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ สำหรับผู้โชคดีที่ตอบถูกและได้ ไอ ดี นี้ไปครอบครองนะครับ ก็คือ คุณ นิละครับ ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าเซาหลินกองร้อยครับ น่าจะเป็นทหารหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับ ติดต่อรับรางวัลได้ที่เพจ pes thai by forfun channel ครับ ส่วน เอฟ ซี ท่านไหนที่ไม่อยากพลาดการร่วมสนุก แล้วก็อยากจะตอบก่อนเพื่อน อยากจะเห็นคลิป FORFUN Channel ก่อนเพื่อน ก็กดซับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แล้วก็ร่วมสนุกลุ้น ไอ ดี แจกฟรีแบบนี้ครับ สำหรับ ไอ ดี นี้มีผู้ตอบถูกเพียงคนเดียวนะครับ ก็คือคุณเซาหลินกองร้อยครับ จริงๆแล้วเวลาผมลงคลิปแจก ไอ ดี นี่ ผมจะทิ้งคำใบ้ไว้ให้ในคลิปทุกคลิปนะครับ บางคนไม่เข้าไปดูคลิป ไม่เข้าไปฟังคำใบ้ ก็ตอบมั่วๆมาเสียดายสิทธิ์ครับ เสียดายมากๆ เพราะว่าผมจำกัดวงแคบมากสำหรับคำตอบนะครับ คลิปหน้าอย่าลืมครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาด ขอบคุณทุกคนที่ร่วมกิจกรรมนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนละครับ สวัสดีครับ บาย
Yeah. I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Yeah.